ครับครับพี่ครับ
ครับผม
ครับผม
ปวดหัวจ้องใส่เบ้าตารถ
มาเนี่ย
คือไพ่คือไทยกระเป๋าน่ะ
ไม่เดี๋ยวมันหายอ่ะโอเค สวัสดีครับลาสวัสดีครับ
สวัสดีพี่วัดยา
สวัสดีครับค่ะ สวัสดีจ้าคนสวย
เดี๋ยวไม่ได้คนเก่ง
อย่างว่า คุณลองแกนมาแม่เพลงจะลอง
เออคุณลองแกน
คุณลำไยขับรถบัสมาแม่
สวัสดีครับแม่ใจดี ใจดี
ครับ
เนี่ยไลฟ์สดแม่ใจดีนี่ครับ
ครับ
นี่อีกคนนึงครับครอบครัวน้องแคน
ครับ
สายแนนโอเคน้องนะโชคดีนะ ดีเอ็ก
อะไรฟ้าอีสานแดนไกลอำเภอวังสะพุงเด้ออ่ะ
วันนี้เล่นแล้ววันนี้นะละครเนี่ยละครตั้ง
10 11 12ครับ
อ๋อ
ใช่วันนี้ซ้อมอีกวันหนึ่งแล้วก็เล่น 10 11 12
บอกหน่อยมีเรื่องอะไร
เรื่องเกี่ยวกับ อุ๋งอิงนี่แหละ มันจะเป็นเรื่องตอนที่แบบที่เรามีดราม่าอุ๋งอิงตอนนั้นน่ะ ใช่ครับประมาณนั้นแหละ
โอเค
เกี่ยวกับเลขกับหวยนี่แหละใครชอบเลขซื้อบัตรเข้ามาดูเลย
ได้เลย วันนี้นะ โอ้ยเรียกมาถ่ายนะ
ขอฝากวันพรุ่งนี้ ไว้กับ
ให้จบเพลงนะ
อาย ฝากหัวใจ เอาไว้ร่วมทางสร้างฝัน ให้อ้ายเป็นความอุ่นใจ ของวันต่อไปทุกวัน อ้ายอย่าถิ้ม อย่าปะกันเด้อ
โอเคจบเพลง
โหป๋ามด
สุดยอดเลย
เนี่ย
เอาไหมเอาทิปมาให้พี่ดีกว่า
เอาแม่มาผูกเต้นหนู
เฮ้ย ทิปมาให้พี่ดีกว่าเยอะแล้วสระนู้นก็เยอะแล้วนะ
โอ้
<laughs>
โดนไอ้โน้ตปล้นเลยวันเกิดไอ้โน้ตวันนี้ป๋ามด
เหรอเอาเลยโอเคเฮงๆมันๆนะ
ครับ Good morning ครับ
โอ้ยมาแล้วครับนี่ยืนถ่ายตั้งนานอันนี้ครับต้องขอบคุณมาลัยน้ำใจจากแฟนคลับ FC ของน้องมานะนะครับ
ครับ
แม่ทองฮ่องกงครับมาอีกแล้วครับ
ขอบพระคุณด้วยนะครับแม่ทองฮ่องกงนะครับ
โอเค แล้วก็ต่อนะครับ
พ่อปามุดนี่ น่ารักตลอดเลย
แม่ฝนศรีสะเกษนะครับ
ขอบพระคุณนะครับแม่ฟศรีสะเกษด้วยนะครับเนี่ย
แม่ฝนศรีสะเกษ แล้วก็คุณแม่พลังรักน้องมานะนี่คือประจำเลยก็ขอบคุณ
เบ ใช่ครับ อันนี้แม่น้องจี แม่น้องจี
อันนี้แม่อะไรนะ
แม่น้องจีอันไม่มี
แม่น้องจี
น้อง
โอเค
มานะนี่บอกว่าไม่เอาหรอกจะเอาฝากพ่อไว้
แม่น้องจี <laughs> นี่ครับตัวจริงเสียงจริง
นางกำลังสร้างบ้านอยู่
โหกำลังสร้างบ้าน
ฝากเสียงถ้อยสำเนียงนี้ให้
จะ
ฟังไหมสดใส ไพเราะสนอขาดมน
นี่ครับ
ให้คิดเสียว่า มานะคือลูกหลานอีกคน บ่าวนาคนจน จากเมืองสกลนคร
หวานแท้สุดยอดเลยขอบคุณน้องมานะมาก
ร้านนางเอกไปสุดยอดที่จะได้เกียรติได้
ที่ ที่ขอบคุณอย่างสูงนะมานะ
โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปเก็บของก่อนนะครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณด้วยนะครับตาหักตาเปียงขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
สุดยอดครับ ขอบคุณน้องมานะครับผมสวัสดีครับขอบคุณ
สวัสดีครับ
นี่ครับ กระบอกเสียงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงธนาดล <laughs> ค่ะนี่บรรยากาศครับผม น้องมานะ ว่าไง คนสวย อะไรเป็นไร <laughs> ตัวเล็กแต่เก่งนะตัวเล็กแต่อิทธิฤทธิ์เยอะนะ FC ครับผม บรรยากาศ นี่ครับคนกลางเต็นท์ผมเลย สวัสดีจ้าคนสวย บรรยากาศครับถ่ายไปเรื่อยๆ โน้จ๋า บรรยากาศทั่วไป น้องมานะเขาโอเคแล้วครับผมเนี่ย คนที่จะดังนิสัยต้องดี คนดีมาลัยก็ดีนะครับผม ต้องน้องมานะเขา น่ารักเสมอ และเสียงเขานี่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะ อนาคตรับรองได้เลย กระฉูดแน่นอน ดังแน่นอน อ่ะไม่เจอเลยแม่โอ้โหไม่เคยเจอกันเลย เดี๋ยวนะครับแฟนคลับ FC บรรยากาศ ต่างคนต่างเก็บนะฮะตอนนี้ เดินทางต่อไปโพนทอง 101 อันนี้จะ ทิปมา ไม่เยอะแล้วมาทิปมา แย่ๆนะ จน เปลี่ยนชุดแล้ว เปลี่ยนชุดแล้ว สวัสดีแม่
คุณแม่คือตื่นเช้า
กราบสวัสดีคุณแม่ครับผม
เข้าห้องน้ำ
จ้า สวัสดีอ่ะอีคิมจะเหลืออีกนาที โหออร่าจับเลยเปลี่ยนชุดมาแล้ว
ออร่าอะไร
ออร่า
ครับ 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 ใช่ของพี่
นะ
มีแต่คนอยากได้ชุดนี้พี่เพิ่งซื้อมา อีหลีมีแต่คนอยากได้ชุดนี้ ชุดนี้ซื้ออยู่ห้วยขวาง ป๋ามด
จ้า
ป๋ามดถ่ายให้หน่อยดี
มา โอเคครับแฟนคลับ FC ครับน้องออมแอมฮะ คลิปนี้จบที่น้องออมแอม
เอาป๋ามดนี่ ให้เห็นเวทีด้วยค่ะ
ได้
กดตรงกลางนะคะ
นะ
เต็มตัวนะ ใส่ป๋ามดเลย
เอาเต็มตัวแล้วครึ่งตัว
เออ
มันมี background เลยนะ
เลิศค่ะนี่แหละ
มันมี background
<laughs>
มันมี background ด้วย เอฟ
เลิศค่ะมันสุดยอด
สบายดีเหรอเอฟ
สบายดีค่ะ
รักเอฟนะ
ป๋าก็รักหนูแต่ตอนนี้แหละ
ให้
ป๋าก็รักหนูเฉพาะในกล้องนั่นแหละ
ได้ปะลูกเมื่อกี้อะ ได้ปะ
ไม่ใช่
ตอนหน้าสื่อป๋าก็รักหนูไง
ได้ปะเอฟ แล้วกูก็ยืนนะ
เออ
อุ้ยร้อนมันร้อนมากเลย
ลอง
มันร้อนมากเลยมันมีคนมีสองหัว
มันมี background อ่ะ เอาใหม่ฮะ
เอามดเอาอีกรอบหนึ่ง
โอเคครับคลิปนี้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับติดตามมาหมดครับ